พวันรัตน์อะไรนะลูก มึงจะขึ้นหรือยังอ่ะ
มึงอย่ามาเรียกกูลูกค่ะกูไม่ใช่ลูกค่ะ
ได้เดี๋ยวเจอกัน
เดี๋ยวค่ะ
ได้ค่ะ
ไม่คนเดียวค่ะ
มึงโดนแน่ อุ๊ย ร้ายมาก
ขึ้นยังมึงก็ไม่ตอบมึงก็บอกอยู่นั่นแหละว่ามึงจะขึ้นยังไงตังจะขึ้นไม่ถามว่าเซขึ้นยังไงคนนั่งกินไก่ทอดอยู่
อุ๊ย
มึงก็ไม่ตอบมึงก็บอกอยู่นั่นแหละว่ามึงจะขึ้นยังไงตังจะขึ้นไม่ถามว่าเซขึ้นยังไงคนนั่งกินไก่ทอดอยู่
อุ๊ย ได้มึงได้ไก่ทอดอร่อยไหม อร่อยนะ
ไก่ทอดอร่อยมากซอสมะเขือเทศอ่ะมึงก็เห็นอยู่ไม่ใช่หรอถามทำไมอ่ะ บ้าปะเนี่ย
ได้ เซขึ้นแล้วมึงมาให้ไวเลย
เราเธอเจอกันนะจุ๊บจุ๊บเราจะขึ้นเข้าน้ำก่อน
มึง ได้
ครูสาวเจอเต็มๆอย่าเรียกกูลูกกูมีแม่เพียงคนเดียวงานนี้เล่นเอาครูถึงกับอึ้งเมื่อน้องนักเรียนโทรมาคุยกับเพื่อนแต่คุณครูดันรับสายแทน น้องที่โทรมาก็ไม่รู้ว่าคนที่รับสายนั้น คือคุณครู เล่นเอางานนี้คุณครูตีบทแตกแกล้งน้องหนักมากเมื่อฟังดูแล้ว ก็คงคิดว่าเป็นเพื่อนกันเลยกลายเป็นคลิปไวรัลที่เกิดความน่ารักระหว่างคุณครูกับนักเรียน
อะไรนะ พูดว่าอะไรนะ
มึงเป็น กูถามว่าเซขึ้นยัง
เอาแล้วทำไมมึงไม่ขึ้นล่ะเซจะขึ้นแล้วมึงจะขึ้นหรือยังอ่ะ
กูก็เลยจะขึ้นไงกูเลยถามว่าเซขึ้นยัง
พวันรัตน์อะไรนะลูก มึงจะขึ้นหรือยังอ่ะ
มึงอย่ามาเรียกกูลูกค่ะกูไม่ใช่ลูกค่ะ
ได้เดี๋ยวเจอกัน
เดี๋ยวค่ะ
ได้ค่ะ
ไม่คนเดียวค่ะ
ได้ทานโทษนะคะเดี๋ยวเจอกันบนห้องนะคะ
ไม่น่าเชื่อครับว่าเรื่องนี้สังคมโซเชียลจะมีคนให้ความสนใจ เข้ามาดูมากกว่า 4 ล้านครั้งหลายคน สอบถามเข้ามาครับว่าตอนนี้น้องนักเรียนคนนั้นสบายดีหรือไม่หลายคนก็บอกว่าอยากเห็นหน้าน้องตอนเจอครูจังเลย แล้วจะอยู่รอดปลอดภัยดีไหมครับเนี่ย เทอมนี้ต้องมาลุ้นกันว่าเกรดของน้องจะเป็นยังไง